มาคลิปนี้ก็มาอยู่กับพี่ก้อยเช่นเก่าเช่นเดิมครับ ทุกคน
ถ่ายเข้าไป
กำลังโมโหอยู่ครับ คนถามหลายต่อเครื่องบ่ถืกแล้วครับตอนนี้
แม่นถูกต้อง
ถ้าต่อกลับเฟซกันก็อย่ามาว่ากันเด้
ว้าอยากสิมันต้องสวยเว้ย คนมาถามมีหลาย
ต้องคิดผิดแล้วต้องมาต่อตอนนี้
แม่น มันนี่กู โอ้ผู้หากันเลยอยากมาตอนเช้า ผู้หางานหลาย ผมตอนเช้าไปเลยครับเพราะว่าผมต้องงานกับโรงเรียนหลังไปโรงเรียนนู่นครับ แม่งเอ้ยกูลืมสปัก เปิดก้อนจะมาสิ ลองพูดหลายคนจะก็ต่อตัวนี้พี่
อ๋อวันเดือนปีตัวใหม่ติเอ้ยปีตัวใหม่ติ ตัวว่าเอาไปถิ่มเลยแม่นบ่
เรียน ผู้นายคุณมาเขียน เขาบอกตำแหน่งไม่ได้เอง ว่าไม่ได้นะ ฮะ
ฮะ
ถ้าเมียระดาคุณเขียนระดานี่เลยตำแหน่ง ที่ว่าไม่ได้มานั่งคุ้มเลยพ้นกันนะครับงานละงานไง
เออภาษากระเบื้อแล้วบ่ว่าติ
แล้ว กูเห็นต่อพิษแล้วว่ะ พวกสักก็เบื่อมาคุ้มเร็วๆสิแล้วว่ะ บางทีมันพักกันต่อซอยไหม นี่เราตำแหน่งเนาะ สุดยอดต้องที่เดียวกัน กัน เดี๋ยวไปรอกันมันนั่นนะกระท่อม ผู้ขาดคนละบ้านยังกระท่อมอยู่เด้อ คือขี่เรื่องหาแล้ว บางนั่งกระท่อมอยู่แล้วผู้ขาตื้อล่ะ เดี๋ยวไปรอกันมันเด้อกระท่อม มันธรรมดาได้ มากก็มาหลายโหด เห็นเรามาได้โหโหโหกันมา
อย่าจมฝืนเขา
จมแล้วก็ได้จมออกซื้อมันนี่แหละ กูมาเป็นคนทาผิดนี่ คือจมไม่ออกซื้อแล้วแหละ
อย่าจมฝืนเขาเดี๋ยวบักกอดออกว่าเล่นอีก
ก็ได้แหละ มันนี่มันไม่กระดอ เพราะใส่กางเกงในเรียบร้อยแล้ว
ว่ามันจะได้ลงคลิปทีมด้วย
นี่ว่า
เขาเสียก็เสียกว่าถ้าเสียก็เสียกว่า
มือป้ายแม่ถึงแสนอะไรก้อนมูนี่ มือนี่
อันนี้ไอ้ก้อยซาวบ่
มันเป็นก้อย
ก้อยซาว
ก้อยพันห้า สาม ฮะ บ่เพิ่มนะ สองหน่วยข้อละว่า มันงบน้อยเลย มัน
งบจะผ่านน้อยสิ
มึงนะกูบ่เพิ่มนะกูมันได้บ่แซ่บ
มันหักล้างกันซื่อๆนี่
กัน เข้าใจบ่นะบ่แซ่บ
เสียเพิ่มบ่ เสียไม่น้อยบ่วัดน้อยเสีย
ทุกร้อยมาบ่อื่นเลยนะบ่ฮานี่นะ
บ่เอิญหน้าผมเล่นเสียงดังพอ มาละครับคนดังครับ
ตีซะบ่
มันมาถ่ายคนดังยังมา
มาเลยกะสิมาเตะผมเลยครับท่านผู้ชม
ดังก็ดังโพด
เอาของไฟมามื้อนี้
ฮะ
ไปหลักของไฟมามื้อนี้
เขาผู้ขากันเหรอ
ฮะ ไปหลักของไฟมามื้อนี้เครื่องมื้อนี้
นู่นนี่นะมันก็นี่มันไม่ใช่ล่ะ
โอ้
เรื่องวัดเครื่องแก้วว่าผสมกันยังไง
ผสมประสานกันระวังด้วยระเบิดด้วย
มันบ่ฮู้ระเบิดดอก
ผมพูดแล้วเนาะ มันเป็นพิษขัวว่ะ
เอาลองพี่
เออ เมื่อวานไปลอยเมื่อวานไปลอยโรงเรียนมา
ก้อย
เราจะสายเลย
จุดนึงขยายเลยจุดนึงโม่ไปเลย
ไปลอยโรงเรียนมาก็บอกโรงเรียนซ้ำ
แต่ว่าเสร็จแล้วเราน่ะ
ไปโดน
เสร็จได้บ่ได้เท่
บ่
คนอื่นเขาจะได้กินนะ
ไม่เสร็จบ่ได้เท่เสร็จได้
ต่อไปคนเดียวว่าท่านมี
ผมจะไปซับเลย
เอาไว้ให้สับปะ
คนหลายคนหลายพิเศษเลยเนาะก่อย
แม่นเพื่อเลยซับเลย
เออ
เออจะดูมือ
เปิดเพลง
เป็นขวดใหญ่
บ่ก่อยมันควบเลยคนหลายมันบ่เซ็นได้
บ่มันเห็นง่ายแล้ว
เออเห็นบ่แต่เซ็นก็บ่
เรื่องความสาบานเรื่องดอกมีบ่ล่ะดอกก็
หัวดีดวง
บ่ก่อย ดอกก็มีบ่
ผมมีเรามันมีโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
ดอกก็เรื่องความสาบานแปดเสียงว่ะ
หัวดีเลยบ่ก่อยมันเซ็นปึ๊บมันก็เหมือนเนาะก่อยเนาะ
เออ
มึงจะบอกเซ็นเร็วแล้วก่อย
มันเล่นหน้าเห็นนี่หน้า
คนสองคนเซ็น กูบ่อยู่กับลักกินนมกูแต่
ลองมึงสิไปฟังอยู่ข้างนอกมันเสียงดังบ่เปิดเต็มที่แล้ว
มันคุยได้มันก็ลงตัวลงตัวที่แม่งเอ้ย
เนี่ยอย่าด่าเมออกสื่อแม่
ถ้ากันเบิ่งหลายอย่าอายมันได้ตัวผิดอยู่นี่
เขินต่อผิดต่อถึงเลยได้บาดนี้ เฮ็ดดีเจริญ
นี่จะมาขังอยู่นะ
โอ้ดังก่อน โอ้ดังดีเลย
สองสามสี่ห้าทดสอบ เทคโนโลยีแล้ว ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ได้หากันพอแล้ว อันนี้สิเลยมันหลายโห
ลัดเอาเลยทดสอบ3 4พ่อ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม
สาม
ทดสอบ นี่มันดีนะ
เฮงเฮงโอ้แม่นหอน
ยังก็
เฮงเฮงมานะ
โอเคดิ เดินถ้าบุญมาเลยเดินไม่พิธีกร
ไม่พิธีกรรม
พิธีกรละพิธีกรพิธีกรรมเดียวกันละ
เออ
เดี๋ยวก็อยู่ฮักที่ผี
เออ เฮ็ดดีเจริญตาสัง
ไอ้ที่พยาสัง ไปหลวงกูจะเห็นเราก็ดูดิเอาไปเนี่ย ก็ตั้งซับหลังเมียซับเลยกันเลย เบื่อก็ตามก็ผีโอ้พวก พยาฆาตผี
ฮะพระเจ้าข้าแล้วดิ
พยาฆาตผีอ่ะ อย่าลืมนะมื้อพรุ่งนี้เอาเหล้าเส้นเครื่องมาให้หน่อยหน่อยแล้วอ่ะ เราอ่ะ ตาปาไม่ทำให้แล้วอ่ะ
สายโต๊ะพี่เบลเอามาให้ยังอยู่วะ
เลือดสายสั่นนะ
เส้นสันนะ
อยู่ตัวนั้นละ สายมี30เลยโรงเรียนตัวหนึ่ง นะครับที่ผมใช้แล้วไม่พอสอบแล้วก็มาทำให้
ฮะอีฟอร์โรไซอยู่เนี่ย
เยี่ยมเหรอ เยี่ยมบอกได้ไหมมึง
ฮะ อี ต้องมาบอกใส่ไว้แต่ต้องบอกซื้อ
เนี่ย
เขากลัวตาย
ที่ผมใช้เหรอ
อีฟอ
ให้บอกซื้อดิ
อีฟออีฟอร์โรไซมาสั่น
ที่ผมใช้ละ ที่ผมใช้ดิ
นี่ครับ
ให้บอกซื้อ
เพิ่นก็สิเตรียมไว้สิแหละครับ ตัวใหม่เพิ่นบ่ทันได้เอามาให้อยู่เอามาตัวใหม่มาสิลองให้ เอาเสียงบ่รอออกไมค์ให้ฟังนี่ อืม นี่ท่านผู้ชมครับ ผมฝากถึงนี่ด้วยครับ ท่านที่ ไปยืนนำงานนำการที่เขาจัดงานนะครับ อย่าไปเอาเก้าอี้ทับสายเพิ่นนะครับ เพราะสายแนวนี้มันเป็นสายอ่อนครับ ขาดในได้เลยครับท่านผู้ชม ฝากไว้เป็นความรู้ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ครับ สายไมค์ขาดได้เลยนะครับ เพราะว่าสายเขาเป็นสายอ่อนครับ บางทีเอาเก้าอี้เอาหยังไปทับของเพิ่น มันอาจสิขาดในได้ แม่นบ่ครับพี่ก้อย
แม่นครับ คือว่า เนี่ย คนก็เพื่อนก็มันมุ่งหลายเลย ถ้าว่ากันเนี่ยก็ได้เอง
นี่แหละจัง
เขาว่าสวัสดีแล้วมันหุ่นไว้เนาะ แล้วต่อเครื่องไหม ที่นี่ล่ะ
คนมุ่งมาดิ
เออ มุ่งก็มุ่งเลย เร่งพร้อม
มาสิโลให้
เดี๋ยวให้ดิ
โอ้ สิลองให้ ไมค์ตัวนี้ เอาแบบใด เอาเสียงแบบใด เอาเสียงออกงอๆ หรือเอาแบบกังวาน
มีคนลองเครื่องให้บัดนี้ ลองไมค์ให้บัดนี้ นี่กูบ่ประกาศไฟไหม้พร้อมเมื่อวาน
ไฟไหม้ ไฟไหม้บัดนี้
ไฟไหม้ตาผี จุดแล้วก็ไฟไหม้เนาะ
นี่ครับ ไมค์สายที่ผมชอบ เช็ค เช็ค เช็ค
เปิดสวิตช์ยัง
เปิดแล้ว เปิดแล้วได้ล่ะ เออ เว้าเล่นเขาเดี๋ยวก็ เช็ค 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 มันแม่นบ่ล่ะหือ เช็ค เช็ค
มีปัญหาอะไรไหมตอนนี้ ว่าไงนะครับ ไม่เลย ตั้งเลยเนาะ
ดังเหรอ ลองเสียบ เปลี่ยนช่องมึง
อ๋อ ครับ เสียบช่องที่นี่เลย
เห็นไหม ลองเปลี่ยนช่องมึง คนไปล่ะ วันนี้พี่ก้อยเพิ่นต่อเครื่องเนี่ยละวันนี้
เนี่ย มาแต่ว่ามันปุ่มบอก ก็จะเป็นสายกินของกูจะเสียงาน ที่มากินปมของกูเลยเหล่า มันนั่นก็เรื่องละเท่าอันเดียว เอาไปให้ก่อน นี่ สักการะหน้าเราไป
ผู้ละ โอ้ ดังละ ผู้ละบ่ได้
นี่ยังก็
ผู้ละบ่ได้ ดังแล้ว
หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่ง ตัวบี มียามันนะ
อย่าไปสวดนำพระเด้อล่ะ
สวดนำพระดิ
เออ
กุศลาสมาธิ ตัวนี้นะมั้ง ดู
แสดงว่าต่อขยายบ่ได้ เอ้ยต่อปีบ่ได้แม่นบ่
เรียกว่าแกะที่มัน
เอ้าบ่ต้องย่างมาดอกสิร้องให้
เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมันรถก็หนีเลยอ่ะ หาเลย
<laughs> เพราะมันบ่ดังว่าดิ เช็คเช็คทดสอบ3 4 5เออดังแล้วนี่ เดี๋ยวเด้อ ทดสอบ3 4 5สวัสดีครับทดสอบ3 4 5ทดสอบ3 4 5เช็คเช็คเช็ค3 4เช็คทดสอบ3 4 5เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็ค and one ทดสอบ3 4 5เช็คทดสอบ3 4 5สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
เช็ค
เห็นบอกหัวเลย
เช็ค เช็คทดสอบ3 4 5
นู่นขนาด ไก่ตุ๋ยบนเป็นหัวนี่มา ไม่หัวเลย
มันหักหลังกัน
ไม่ข้างหลังกันนี่มา
ทดสอบ3 4 5เช็คเช็คเช็คทดสอบ3 4 5สวัสดีครับ นี่ครับทำไมลองไมค์ถึงมี3 4 5นะครับเนื่องจากว่าซอ อะไรที่เกี่ยวกับซอหรือชอนี่ครับมันจะทำให้ไมค์ฮ้อนนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ ผมก็ได้ลองไมค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เข้ารับชมทุกคลิปนะครับ โอเคนะครับ เออ ห่วยเออ
มันดูเดียวไม่ไหล
ปิดแล้วจะได้บ่ปิดวะฮึ
เดี๋ยวไม่มันสึกไม่เก่าไม่มี
อ๋อ มันเป็นไมค์เก่ามันเป็นไมค์เก่าเนาะ
ไม่พอ ถ้าเบียร์มันหน่อยได้บริจาค
โอเคครับท่านผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ปัจพล ซาวด์ก็ต้องขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ